สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ชีวิตหลังเลเวลสองร้อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออุปกรณ์ Overload คืออะไรหาได้จากไหนและทำอะไรได้บ้าง มีอะไรที่ควรจะรู้บ้างเกี่ยวกับอุปกรณ์ Overload ซึ่งผมจะมาแชร์อ่าช่วงคอนเทนต์ End Game ของเกม NIKKE เลยนะครับผม ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกม NIKKE ฮงไก เกนชิน อาร์ โอ วี นีโนะคุนิหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคหลังจากที่ผมทำการอัพเลเวล เป็น สองร้อย ทั้งหมด ห้า ตัวละครแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการอ่าเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะ อ่าก็คือการเสริมแกร่งนะ อ่าเพื่อนๆลองดูนะ อ่าเห็นไหมมันจะดันตัวละครทุกตัวลงมาด้านล่างนะ เสร็จแล้วคือตัวละครที่อยู่ในช่องซิงค์ตอนเนี้ยก็คือจะเลเวลสองร้อยหมดเลยถูกต้องไหมครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะปลดช่องเพิ่มก็มาอ่ะมาคลิกตรงนี้แล้วก็จ่ายห้าร้อยเพชรได้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อาเรียก่อนนะ
もっと素敵な歌を
อ่าประมาณนี้นะครับ
歌えますように。
เพราะฉะนั้นตัวละครไออ่าทุกตัวใน ไอ ดี ของผมเนี่ยจะสองร้อยแล้วนะ อยู่ที่ว่าผมเอาตัวละครมาใส่ซิงค์หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถมากดเสริมแกร่งตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมว่า มันจะบอกว่าเลเวลสองร้อยไปสองร้อยหนึ่งเนี่ย มันใช้ผงแก่นแท้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะ ผงแก่นแท้เนี่ยใช้เยอะสุดแล้วนะครับผม ในขณะที่อ่าในขณะที่นะแฟลชไดรฟ์เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะ ต่อหนึ่งเลเวลนะครับ และเงินใช้อยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะหนึ่งล้านเจ็ดแสน รู้สึกว่าจะคงเดิมตลอดเลยนะครับ ซึ่งเงินกับแฟลชไดรฟ์เนี่ยเดี๋ยวเราผ่านไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะก็สามารถหาได้ละ แต่ผงแกนแท้ หนึ่งหมื่น เนี่ยมันหายากมากๆเลยนะ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะมีประมาณสัก สี่หมื่น นะ ก็น่าจะอัพได้ประมาณเลเวลสองร้อยสี่นะ ถ้าไปกด ไปกดกล่องผงแก่นแท้นะครับ ก็นี้นะผมก็ทำการฟาร์มมาเรื่อยๆนะ ก็อันนี้ก็มี สามพันสามร้อย หกพันสองร้อย เป็น เก้าพันห้า เก้าพันหกร้อย เก้าพันหก หนึ่งหมื่นหกร้อย สามหมื่นหกร้อย ผมก็จะมีประมาณ อ่า เมื่อกี้มี สามหมื่นเก้าพัน ก็ตีเป็น สี่หมื่น เนาะ ผมมีประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ก็เป็นประมาณเลเวลสองร้อยเจ็ดนะ สองร้อยเจ็ด ถ้ารวมแฟลชดงแฟลชไดรฟ์ด้วยนะ ซึ่งผมยังไม่มีแฟลชไดรฟ์ในการอัพนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมอัพได้วันละหนึ่งเวลนะ ตอนนี้โดยประมาณ อ่าก็ประมาณนี้นะกลายเป็นสองร้อยสองนะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บอ่าก็จะใช้เท่าเดิมนะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านแล้วก็เงินอีกล้านเจ็ดโดยประมาณนะผงแกนแท้ก็เท่าเดิม โอเคต่อมาเป็นอุปกรณ์ Overload นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ Overload เนี่ยอย่างแรกที่เราจำเป็นจะต้องรู้เลยนะคือมันทำยังไงโดยที่คุณจะทำอุปกรณ์ Overload ได้เนี่ยคุณจะต้องมีตัวละครที่ใส่อุปกรณ์ตาบริษัทให้ตรงกับบริษัทของเขายกตัวอย่างเช่นเดรกผมตอนเนี้ยรองเท้าคุณเห็นรองเท้า tier เก้าตรงตรงนี้ใช่ไหมที่เลเวลสี่เนี่ยคุณจะต้องใส่เป็นมิสซิลิสเพราะว่าเดรกอยู่มิสซิลิสเสร็จแล้วคุณจะต้องทำการตีบวก ตีบวกนะ ให้ถึงบวกห้า พอถึงบวกห้าเสร็จปุ๊บอะมันจะมีปุ่มให้อัปเกรดเป็น Overload ซึ่งมันจะใช้โมดูลอยู่หนึ่งก้อนโมดูลคืออะไร โมดูลก็คือหินชนิดหนึ่งที่ drop มาจากบอสประจำวันระดับ เอส พี ก็คือ Special ก็คือพวกอ่า Blacksmith อ่า Shuttlebox Modernia อันไทเซนแล้วก็อ่า Grave Digger ห้าตัวเนี่ยถ้าคุณไปถึง stage เก้า เนี่ยนะ stage เก้านะครับมันจะ drop อยู่กล่องด้านล่างก็คือกล่องที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าผมคลิกเข้าไปให้ดูนะ บางคนเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะบางคนเนี่ยเขาจะเรียกว่าหินเกลือหรืออะไรก็ตามแต่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมพูดตามตรงนะผมมาจบบอส tier เก้ามาประมาณหนึ่งเดือนแล้วผมบอกเลยว่าไอเนี่ยมันไม่เกลือสิ่งที่เกลือมันคืออุปกรณ์ tier เก้าที่ไม่มีตาบริษัทผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเกลือโดยเฉพาะถ้าเป็นอุปกรณ์ tier เก้าสาย tank หรือ support เนี่ยผมพูดเลยว่ามีมูลค่าน้อยกว่าโมดูลโมดูลเนี่ยคุณจะใช้แบบไม่มีทางพอผมพูดเลยนะเพราะว่ามันใช้ทำของเยอะมากเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันใช้ทำของเยอะมากและคุณจำเป็นจะต้องจบ tier เก้าด้วยก็คือ stage เก้านะอ่ะผมให้ดูด่านแปดนะกดเข้าไปที่กล่องนะครับ เห็นไหมว่ามันไม่ drop ในขณะที่ตาบริษัทมันมีโอกาส drop ตั้งแต่ด่านแปดละ แต่โมดูล drop แค่ด่านเก้าถ้าคุณจบบอส tier เก้าไม่ได้เนี่ยคือหมดสิทธิ์ที่จะได้มันมานะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณตีบวกถึงห้าแล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้หนึ่งก้อนในการอัปเกรด tier เก้าให้กลายเป็นอุปกรณ์ Overload ทีนี้ก่อนที่ผมจะพูดถึงอุปกรณ์ Overload อยากจะเตือนเพื่อนๆก่อนว่าคิดดีๆเวลาจะอัพอุปกรณ์ Overload ชิ้นไหนเพราะว่า มันถอดไม่ได้ครับ มันจะล็อกติดตัวคุณตลอดเวลา เห็นไหม มันจะล็อกติดตัวคุณแบบไม่มีทางถอดออกได้โอเคนะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำ Overload ถ้าคุณอ่าสวิตช์ตัวละครนั้นบ่อย แต่อย่างเด็กของผมเนี่ยเด็กใช้ตีบอสตลอดเลย แล้วก็เด็กอ่าอยู่ในทีมตีบอส เอส พี ของผมเกือบจะทุกตัวแล้วอ่าเกือบจะทุกบอสเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำ Overload ให้กับเด็กนะ แต่ว่ารองเท้าเนี่ยผมว่าจะจะจะห้อยไว้แล้วก็สวิตช์ไปสวิตช์มาก่อน จนกว่าจะมีของอ่าบริษัทค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวผมค่อยทำ Overload อีกทีหนึ่งโอเคนะ แต่ว่าใครใครทำตัวไหนใครอวยตัวไหนก็ทำได้เลยแล้วแต่คุณ แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมจะทำไว้เฉพาะบางชิ้นเฉยๆนะครับผม ทีนี้อุปกรณ์ Overload เนี่ย มันจำเป็นนอกจากจะใช้โมดูลหนึ่งก้อนในการอัพขึ้นมาแล้วใช่ไหม คุณยังจะต้องใช้โมดูลในการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้านล่างนี้ด้วย เห็นไหมว่าอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เห็นไหมว่าเนี่ยถ้าผมกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์มันจะมีเอฟเฟกต์มาบอกครับว่ามีอะไรบ้างที่เป็นอุปกรณ์ Overload แล้วมันบอกว่ามันจะต้องใช้โมดูลในการสุ่มหนึ่งครั้ง เพื่อเปลี่ยนทั้งสามบรรทัดเนี่ย มันจะสุ่มใหม่หมดเลย มันจะสุ่มใหม่หมดเลย ซึ่งซึ่งทั้งสามบรรทัดเนี่ยมันสามารถบอกข้อมูลว่า มันมีอะไรบ้างที่จะสามารถสุ่มออกได้ มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะ มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อ่าก็มีตั้งแต่อ่า damage ธาตุแรงขึ้น ก็คือสมมุติว่าไฟอ่าน้ำตีไฟ น้ำก็จะส่งผล เวลาไปตีมอนไฟได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะ มีอัตราแม่นยำมีความจุกระสุน มีเพิ่ม Attack ไอเนี้ยคือดีมาก เพิ่ม Attack เพราะเกมนี้ Attack ดี มีชาร์จดามอ่ามี damage charge มีความเร็วชาร์จ ซึ่งเหมาะกับ sniper sniper เนี่ยผมเคยพูดใน live stream อยู่ว่า มันจะมาตอนช่วง late game เพราะว่าถ้าคุณทำ Overload ได้เนี่ย แล้วคุณมี สองบรรทัดเนี่ย หรือมี สามบรรทัดก็คือ Attack Damage Charge และความเร็วชาร์จ ผมบอกเลยว่าตัวละคร sniper บางตัวจะแบบเก่งแบบเก่งแบบก้าวกระโดดจริงๆอ่ะ เป็นเป็นปืน late game มากๆสำหรับผมนะ ส่วนอัตราที่ความแรงคีเนี่ยมันสำหรับผมมันเฉยๆนะ ส่วน defense ก็ดีเริ่มดีขึ้นในโหมดอ่าตีบอส Union แล้วก็ พี วี พี นะครับผม อ่าโอเคทีนี้SCAR ผมใส่ Overload อยู่ หนึ่ง ชิ้น เดี๋ยวผมจะทำการลองเปลี่ยนเอฟเฟกให้เพื่อนๆดู หนึ่ง ครั้ง เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นอ่าโดยที่ผมจะทำงานเปลี่ยนเอฟเฟกนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีโมดูลค่อนข้างเยอะเนี่ย เพื่อนๆสามารถมาล็อกแถวได้ ยกตัวอย่างเช่น Attack ใช่ไหมอ่าสมมติว่าผมให้ดู Attack อย่างเดียวนะ สมมุติว่า Attack ผมอ่ะมันอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์สมมุติเฉยๆนะครับ สมมุตินะ อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันอยู่ในขั้น top tier แล้วก็คือ tier สูง อันนี้ผมได้ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ใช่ไหม มันคือ tier ต่ำสุด เห็นไหม มันคือ tier ต่ำสุด ผมอ่ะอยากจะรีเออสมมุติว่ามันเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ผมอยากจะล็อก ผมต้องจ่าย สอง หินเพื่อล็อกแถวเดียว แล้วเวลารีใหม่แถวนี้มันจะไม่หาย ผมถึงบอกนะว่ามันไม่ใช่หินเกลือนะ มันใช้แบบมหาศาลเลยนะ ผมใช้คำนี้ คุณฟาร์มแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย แล้วผมจะบอกให้ว่า ตั้งแต่จบ tier อ่า stage เก้าบอสมาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริงหนึ่งวันผมเจอช่องข้างล่างสีดำบ่อยมาก เจอติดกันทุกวันอ่ะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นหายากมากนะในมุมมองของผมอยู่ที่ดวงอ่ะอ่ะโอเคเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้ดูครั้งหนึ่ง อ่ะเห็นไหมอันนี้คือแถวบนอันนี้คือแถวล่างเสร็จแล้วเขาจะบอกว่ามีสองช่องเขาคุณถ้าสมมติคุณสุ่มมาเกมมันยังปานีคุณอยู่นะ เขาจะถามว่าคุณจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไหมซึ่งถ้าเปลี่ยนเอฟเฟกต์อ่ะมันจะเป็นแถวล่างซึ่งมันแย่กว่าแถวบนตอนนี้ถ้าแถวล่างที่คุณกดมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ดีให้คุณเก็บเอฟเฟกต์ข้างบนไว้ อ่ะอย่างของผมอะผมไม่เอาแถวล่างนะเพราะมันได้อัตรา crit กับ damage charge ใช่ไหมผมไม่เอาผมเก็บเอฟเฟกต์ข้างบนผมก็กดเก็บเอฟเฟกต์ อ่ะเอฟเฟกต์ก็จะเหมือนเดิมแต่หินโมดูผม หายไปแล้ว คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า มันใช้เยอะมาก นะมันใช้เยอะมากถ้าคุณ drop หินนะคุณไม่ต้องเสียใจต่อให้คุณยังไม่มีอุปกรณ์ทองอ่ะเก็บไว้เถอะครับยังไงก็ได้ใช้ครับผมเพราะว่าคุณต้องทำ orb อีกเยอะเลยนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ชีวิตหลังชนกำแพงเลเวลสองร้อยมันไม่ใช่กำแพงแล้วล่ะมันมันจะทำอะไรก็ได้แล้วมันเป็นอิสระของเรานะไม่ขอไม่เรียกว่ากำแพงแล้วกันนะก็ชีวิตหลังเลเวลสองร้อยนะครับผมก็เกมก็น่าจะให้เราฟาร์มบอสกันอีกยาวๆแล้วก็ผมคิดว่าคอนเทนต์หลังจากเนี้ยน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เน้นตีบอสซะเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าคอนเซปต์ของเกมเนี่ยผมว่าสนุกดีนะในการตีบอสแล้วก็หาทีมแปลกๆในการแบบสู้บอสในแต่ละตัวเพราะว่าบอสในแต่ละตัวมันก็มี mechanic ที่ค่อนข้างแตกต่างกันตัวละครที่ใช้ก็ค่อนข้างแปลกใหม่ตัวละครที่ใช้บ่อยๆก็จะเริ่มถูก จะเริ่มต้องสวิตช์ทีมมากขึ้นแล้วนะผมมองว่าเกมก็มีอะไรหลากหลายมากขึ้นแต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อเสียก็คือตัวคนที่ตัวละครน้อยเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าคุณมีตัวเยอะเนี่ยก็อาจจะ enjoy กับเกมมากยิ่งขึ้นนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ถึงเลเวลสองร้อยนะแล้วก็ตอบหลายๆคำถามว่า Overload คืออะไรหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะก็ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆแล้วถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยในใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe กับโจดันโจนะครับจะขอบคุณมากเลยนะถือว่าสนับสนุนกันนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ